น้ำก็ไหลลงมานี่เนาะ ปลาปลาไม้มันน้ำมันมันมันบ่ลง มันบ่ลงตามน้ำเนาะพี่น้องมันทวนน้ำไปพูนมันน่าสิใส่น่าสิไปใส่อยู่หม่องพุ่นเนาะครับ พูนครับ ปลามันนี่ขึ้นทวนน้ำไปพุ่นล่ะ อุ้ย เอา เอามีดิ้นพี่น้อง เอ้ยเอาโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามชมช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มคือเก่าครับ วันนี้บักภูผาฟิล์ม สิพาพี่น้องมา ต้องใส่ปลาเบิ่งน้ำไหลฝนตกประมาณครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องครับอย่างแห้งเลย น้ำไหลว่าซั่นครับ ลงไหน้าไปพุ่น โอ้ จังไดก็สำหรับคลิปนี้บักภูผาฟิล์มก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าและก็ใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์หลายๆครับ ที่ให้กำลังใจครับ นะครับ เอามานี่เดี๋ยวมาใส่พี่น้องเบิ้ง ได้ลอบมามันบ่มีแนวใส่พี่น้องครับ เหลือลอบไว้อันหนึง ลอบใส่ปลาครับเอามาใส่ลัดทางน้ำไหลเลย นี่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปใส่พี่น้องเบิ้งนะครับ เป็นยังไง <laughs> มันสิรุ่น พอได้รุ่นได้มาน้ำ พี่น้ำน้องบ่ไป ไปพี่น้องไปไปใส่เบิ้ง เอาพี่น้องครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย น้ำไหลลงมานี่ครับ ดูตาบอกนี่เลยพี่น้อง ไหลลงมานี่แหละน้ำครับ นี่แหละมันนี่เขามานี่แหละคิดว่า <laughs> คิดว่านะครับเอาเดี๋ยวเป็นรุ่นไปหมานไปยามน้ำกันเลยพี่น้อง จักเทียสองเทียเนาะพี่น้องครับ ลองเบิ้งขันฝนบ่มานะครับขันฝนบ่มา <laughs> สิพาพี่น้องมายามเบิ้งเอาพี่น้องครับ เดี๋ยว มารอรุ่นน้ำกันเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม มายาม ลอบที่ใส่ไว้นะครับลอบน้ำไหลเนาะพี่น้องครับ เมื่อคืน มายามบ่เข่าครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็นฟ้าห้องๆเนาะฝนกันลิ้น นะครับ ลองมาเบิ่งยามเช้าอีกเป็นจังได <laughs> มีบ่ครับ บ่ได้ เอาไปเฮ็ดกับข้าวบ่ โอ้ มันคือบ่ลงมาพี่น้องเมื่อคืนนี่น้ำดีดี น้ำก็ไหลลงมานี่เนาะ ปลาไม้มันน้ำมันมันมันบ่ลง มันบ่ลงตามน้ำเนาะพี่น้องมันทวนน้ำไปพูนมันน่าสิใส่น่าสิไปใส่อยู่หม่องพุ่นเนาะครับ พูนครับ ปลามันนี่ขึ้นทวนน้ำไปพุ่นล่ะ มันบ่มาตามน้ำพี่น้องเมื่อคืนเป็นแต่เข้าแต่เข้ามา เบิ่ง บ่เข้าพี่น้องครับเอา เบิ่งตอนเช้ากันแล้วกันครับพี่น้อง บ่เข้าก็ก็สิเก็บซั่นตัว <laughs> บ่เข้าก็เก็บซั่นตัว ว่าจังไดครับ อืม อืม โอ้น้ำเจ้าเหลียเลยพี่น้องอุ้ยอุ้ย เอา เอามีดินพี่น้อง เอ้ยเอาโอ้ กบกบโอ้ย เข้ากบพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาเข้ากบอู้ตัวใหญ่เลยครับ เออ แทงว่าแถะเขากบกันดีครับ อืม ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องตัวเดียว อาหลาดเลยคุณนะ มาเข่ากบนะครับใส่ปลากันเลยเอาเอาทั้งปลาทั้งกบครับ อันไหนเขาเอาเบิดแล้วครับไปเฮ็ดกับเขาพอดีแหละเอา สำหรับเช้านี้เมื่อคืนบ่ได้ดอก มาได้หมานตอนเช้าครับ <laughs> ได้กบตัวหนึ่งครับโอ้เอียบใหญ่เลยครับผมครับ โอ้เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ใส่ลอบดักปลานะครับดักปลาน้ำไหล <laughs> ได้กบมาตัวหนึ่งเอาพี่น้องครับหมานแน่ประมาณนี้ครับธรรมดาเนาะ <laughs> ก็จะว่ากันนะครับ หมานเนี่ยได้เนี่ย ทำมาหากินพี่น้องเออ เอาบ่หัวมันสิได้บ่ได้เนาะ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บักภูผาฟิล์มก็ ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยเนาะพี่น้องครับที่ให้ เกียรติรับชมบักภูผาฟิล์มครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บักภูผาฟิล์มก็ สวัสดีครับ